สวัสดีนักเรียนที่เรียนกับครูในรายวิชาฟิสิกส์หนึ่งนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีก ครั้งหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าครั้งที่เท่าไหร่นะ คราวที่แล้วครูจำได้ว่าเราได้พูดถึงเรื่อง อัตราเร็วและความเร็วไปละนะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องใหม่วันนี้ขออนุญาตทวนความเดิมก่อนนะ อัตราเร็วกับความเร็วแตกต่างกันอย่างไรนะถ้าเป็น อัตราเร็วนักเรียนจำไว้เลยว่า เราจะต้องใช้ระยะทางในการหาเสมอ ตามสูตร v เท่ากับ s ส่วน t นะ s ของเราไม่มีหมวกนั่นคือระยะทางนะครับ แต่ถ้าเป็นความเร็ว เราจะต้องใช้การกระจัดเข้ามาเป็นตัว คิดนะโดยใช้สูตร v เท่ากับ s ใส่หมวกส่วน t นะครับ v ก็คือ ความเร็ว s ใส่หมวกก็คือการกระจัดส่วน t ก็คือเวลา นะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันระหว่างอัตราเร็วกับความเร็วก็คือ หน่วยที่เราเอาไปใช้นั่นก็คือหน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับ ในรายวิชาฟิสิกส์เนี่ย หน่วยนี่ถือว่าเป็น สิ่งสำคัญนะผิดไม่ได้เลยเพราะถ้าผิดมันก็ทำให้เกิดความเสียหายตามมาเยอะแยะมากมายนะครับไว้ค่อยเจอกันแล้วค่อยอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะพูดถึงต่อจากคราวที่แล้วต้องมาใช้ละนะก็คือเรื่อง ความเร่ง นะครับอ่ามาดู อ่าความเร่ง นะ หมายถึง อัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็ว นะครับเห็นไหมครับอัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็ว นี่ นั่นคือความเร่งครูจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว A A มีหมวก เนาะ A มีหมวกความเร่ง A ใส่หมวกเรียกว่าความเร่งมีหน่วยทีนี้ไม่เหมือนเดิมละ เมตรต่อวินาที กำลังสอง นะแต่มันก็ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับกับเรื่องความเร็ว นะเพราะเราต้องมาใช้ละ อ่าทีนี้ ความเร่งของเราเนี่ย แบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆนะก็เหมือนกับเรื่องความเร็วนั่นแหละ ความเร่งเฉลี่ย นะณขณะใดขณะหนึ่งอันนี้ก็คือที่มันเข้าใกล้ศูนย์นั่นแหละนะ มันใช้ร่วมกับความเร็วนะครับ ความเร่งคงที่ นะมันต่างกันแค่ตัวห้อยแค่นั้นเองนะนักเรียนสังเกตดูดีๆนะครับเรื่องความเร่ง แต่เวลาเรานำไปใช้จริงๆเนี่ยสูตรในการหาความเร่งเราจะใช้สูตร นี้ นะครับ A เท่ากับ V ลบ U ส่วน ที สอง ลบ ที หนึ่ง นะหรือเขียนให้ง่ายก็คือเป็นสมการตัวนี้ A เท่ากับเดลต้า V ส่วนเดลต้า T นะครับ ตัวที่นักเรียนจะ สงสัย เฮ้ยคือตัวอะไรคือ U นี่คืออะไร นะครับ U ก็คือความเร็วเหมือนกันแต่เป็นความเร็วต้น นะเป็นความเร็วต้น ที่เริ่มต้นครั้งแรกในการเคลื่อนที่ของ วัตถุนะครับ ความเร็วต้น V คือความเร็วสุดท้ายหรือความเร็วปลายก็ได้ นะ ความเร็วสุดท้ายหรือความเร็วปลายก็ได้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยพอมาแยกมันจะได้ v ลบ u ส่วนเดลต้าไอ้ส่วน ที สอง ลบ ที หนึ่ง นะครับ อันนี้สูตรนี้ต้องจำละต้องจำนะครับ เพราะเอาไปใช้เยอะมากเดี๋ยวสูตรนี้เราจะเอาไปใช้ต่อใน คลิปถัดไป ในเรื่อง สี่สูตรหลักสี่สูตรหลักนี่คือหัวใจเลย ของในรายวิชาฟิสิกส์ของม สี่ เทอมหนึ่ง นี่คือหัวใจเลย สี่สูตรหลัก นะครับจำได้แล้วเนาะ A เท่ากับเดลต้า V ส่วนเดลต้า T นะครับย้ำนะครับ อ่าข้อสังเกต ข้อสังเกต ในเรื่องของความเร่งนี้สำคัญเพราะว่ามันจะพูดถึงทิศทางเป็นหลักด้วยนะ เห็นไหมครับข้อหนึ่งทิศของความเร่ง จะอยู่ในทิศทางเดียวกับความเร็วที่เปลี่ยนไปเสมอ นะครับ สำคัญเลย สอง เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ย้ำนะครับความเร่งคงที่ ค่าความเร่งเฉลี่ยและความเร่งขนาดใดขนาดหนึ่งจะมีค่า เท่ากับความเร่งคงที่เสมอนะเพราะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงความเร่งถ้ามันเร่งสอง เมตรต่อวินาที ไปเรื่อยๆมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยสองเมตรต่อวินาทีไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อ วัตถุลดความเร็วลงย้ำนะครับลดความเร็วลง เราจะได้ว่าความเร่งเนี่ยมีค่าเป็น ลบ นะครับมีค่าเป็นลบ แทนที่เราจะเรียกว่าความเร่งละพอมันเป็นลบเนี่ยเราเรียกว่าความหน่วง ในชีวิตจริงของเราเนี่ย ถ้าพูดถึงความเร่งเอาง่ายๆเนาะนึกถึงเวลาเธอขี่มอไซค์แล้วกัน จอดติดไฟแดงอยู่ ตอนจอดเนี่ย มีความเร่งไหม ไม่มีเนาะ ก็จอดอยู่เฉยๆมีความเร่งก็ ผ่าไฟแดงก็โดนรถชนตาย เนาะ ทีนี้พอไฟเขียวทำไม เธอก็ต้อง บิดคันเร่งใช่ไหมเห็นไหมบิดคันเร่งละ นั่นหมายความว่า เพิ่มไหมเพิ่มความเร่งไหมเพิ่ม ถูกไหมครับ เพิ่มความเร่งละ ความเร่งก็เพิ่มขึ้นมีความเร่งเป็นบวกอ่าอันเนี้ยความเร่งเป็นบวกละ แต่ถ้าเธอพอถึงจุดจุดหนึ่งเธอบอกว่าพอละเธอขับหนึ่งร้อยยี่สิบพอละ ไม่เร่งเพิ่มกว่านี้ละอันนี้จะไม่มีความเร่งละความเร่งจะเป็นค่าคงที่ละ ไม่มีไม่มีความเร่งขับด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เจอไฟแดงข้างหน้าทำไง เบรกหรือไม่เบรก อ่าเป็นครูครูเบรกนะ เหยียบเบรกหรือเหยียบผ่อนคันเร่ง ทีนี้พอผ่อนคันเร่งเนี่ยในชีวิตเราก็คือรถมันจะเป็นไง ช้าลงใช่ไหม นั่นแหละ เราเรียกว่าความหน่วงทันทีเลย นะครับถ้าเธอเหยียบเบรกอย่างเงี้ย นะ เพราะเห็นไฟแดงอยู่ข้างหน้าคงไม่มีใคร ผ่าไฟแดงแน่นอนนะครับอันนี้คือ ความหมาย เกี่ยวกับทิศทางนะครับการใช้เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบในเรื่องความเร่ง นะครับสำคัญ มันจะบอกได้ว่าอันนี้เป็นความเร่งหรือความหน่วงถ้าเป็นบวกเป็นความเร่งถ้า หาออกมาแล้วเป็นลบเรียกว่าความหน่วงนะครับ อ่าอันนี้แบบฝึกหัดเอามาดู เขาบอกว่ารถคันหนึ่ง เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง อ่าจากเดิมหยุดนิ่งย้ำนะครับหยุดนิ่ง และเร่งจนมีความเร็วเป็นสามสิบเมตรต่อวินาทีใช้เวลาสิบวิจงหาความเร่งของรถคันนี้นะครับ ก็นึกอะไรไม่ออก วาดรูปเล่นเนาะ อ่าถนนถนน รถหนึ่งคัน ตึ๊บมีล้อโอเคเปล่า มีล้อมีล้อโอ้ยล้อตัวรถหายเอาไหม นะเขาบอกว่าเดิมหยุดนิ่งใช่ไหม คำว่าหยุดนิ่งในที่นี้เราเรียกว่าความเร็วต้นเขียนเลยลูก U และเร่งจนมีความเร็วสามสิบนี่คือ v เวลาที่ใช้เท่าไหร่สิบเป็น t นะในเมื่อเขาไม่ได้บอกว่าตอนแรกเป็นเวลาเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ไม่มี ที หนึ่ง ที สอง เราก็ใช้ t เลย ไม่ต้องไปสนใจเนาะ อยากรู้อะไรโจทย์บอกอยากรู้ a เห็นไหมเดิม รถคันนี้ u เท่ากับ ศูนย์ เมตรต่อวินาที พอเวลาผ่านไปรถคันเดิม เป็นไงความเร็วเปลี่ยนละ เป็น v เท่ากับ สามสิบเมตรต่อวินาที จากจุดเริ่มต้น มายังจุดที่รถวิ่งด้วยความเร็วสามสิบใช้เวลาเท่าไหร่ มันไม่บอกระยะทางเนาะข้อนี้เพราะว่าหาความเร่งไม่ได้เกี่ยวกับระยะทางนะเขาบอก t มาให้ก็ t เท่ากับสิบ วินาที เคป่ะ นะเพราะนั้นตามสูตรเลย เราจะได้ a เท่ากับ v ลบ u ส่วน ครูใช้ t เลยได้ไหมอ่ะเดลต้าก็ได้นะเดี๋ยวเธองง ก็ที่เหลือก็แทนนะข้อนี้เอาไปทำเองนะอันนี้คือครูยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆแต่ไม่ให้ไม่ยกไม่แสดงให้ทั้งหมดนะครับนักเรียนต้องไปทำเองนะ หน่วยสำคัญหน่วยของความเร่งก็คือเมตรย้ำนะเมตรต่อวินาทีกำลัง สอง นะครับอันนี้ บอกแนวคิดให้ที่เหลือไปทำต่อนะครับทำส่งครูด้วยเนาะ อ่าข้อนี้เหมือนกัน นึกอะไรไม่ออกวาดรูปเล่นนะ รถคันหนึ่งเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเห็นไหมด้วยความเร็วต้นเอาละบอกละความเร็วต้น ความเร็วต้นคือ u ถูกไหมครับแล้วเบรก เบรกคืออะไร ความเร่งเป็นบวกหรือลบ เป็นลบนะจำไว้เลย A เป็นลบแน่นอน จนหยุด นิ่ง หยุดนิ่งนั่นหมายความว่ามีความเร็วไหมไม่มี V ของเราตัวนี้ก็กลายเป็นศูนย์ถูกปะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ในช่วงห้าวินาทีจงหาความเร่งของรถคันนี้นึกอะไรไม่ออกวาดรูปนะครูก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ เขาบอกว่าเดิม u มีความเร็วครู ลบนี้ดีกว่าเอาใหม่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่า ครูเขียนข้างบนดีกว่าเนาะ v เท่ากับศูนย์เมตรต่อวินาทีนะครับ นั่นหมายความว่าตอนเดิม u มีความเร็ว สามสิบเมตรต่อวินาที เจอไฟแดงเห็นไหม เบรกถูกเปล่า หรือสิบล้อตัดหน้าก็ต้องเบรกใช่ไหมเออ v ของครูก็เป็นศูนย์เมตรต่อวินาที จาก จุด นี้ถึงจุดนี้ใช้เวลา t เท่ากับ ห้าวินาที เห็นไหมครับ เราก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะในการหา a นะครับ เพราะนั้น a ของเราก็จะได้เท่ากับ v ลบ u ส่วน t เลยแล้วกันเนาะ เธอก็แทนค่าไปเลย นะ แล้วเดี๋ยว เครื่องหมายมันจะเป็นการ ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเครื่องหมายที่เธอได้เนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าความเร่งของเธอเป็นบวกหรือลบ นะครับถ้าเป็นบวกเรียกว่าความเร่ง ถ้าหาออกมาแล้วได้ลบเราเรียกว่าความ หน่วง นะครับย้ำนะครับ อ่ะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ จำเป็นมากๆในรายวิชาฟิสิกส์หนึ่งก็คือกราฟนะครับ กราฟ อ่าการหาความชัน ถ้านักเรียนดูในกราฟมีแกน x กับแกนแกน y เนอะเรายัง เรายังไม่ได้ กำหนดว่าแกน x คืออะไรแกน y คืออะไรนะในการหาความชันเนี่ยหรือ slope ตัวเนี้ยเท่ากับ tan theta นะครับ หาได้จากไหน tan theta ถ้าใน ทางคณิตศาสตร์ก็คือ y ส่วน x นี้ตัวนี้เห็นไหมครับเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x อันเนี้ยก็คือการหา slope ละนะครับ y ของเราเป็นเท่าไหร่เดลต้า y ก็คือ y สองลบ y หนึ่งนี่ถ้าลากเส้นประต่อไปเนาะเดี๋ยวครูขอลบนี้แป๊บหนึ่ง เอาเปลี่ยนสีปากกาด้วยเปลี่ยนยังไงวะ อ่านี้ นี่ ลากเส้นประตรงเดลต้า y นะครับเพราะเราต้องการรู้ว่า y สองกับ y หนึ่งอยู่ไหน นี่ นี่จะเป็น y สอง ตรงข้างล่างเห็นไหมครับจุดนี้ครับเป็น y หนึ่ง x สองกับ x หนึ่งเหมือนกัน ตรงนี้ลูกดูตึ๊บ นี้เป็น x สองเพราะเป็นตำแหน่งที่สองนี่เป็น x หนึ่งอยู่ตรงนี้เลย นี่ x หนึ่งนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ก็คือการหา slope หรือความชัน นะ ที่มุมเซตานะครับที่มันลากขึ้นไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะหาง่ายก็ตรงก็ต่อเมื่อ เอ่อความเร่งของเรานะความเร่งของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบคงที่เช่นสอง สอง สอง สองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรียกว่า เป็นไง เมื่อกี้เป็น แกนครูเป็นแกน x กับแกน y ใช่ไหมครับตอนนี้กราฟของครูเปลี่ยนแล้วนะดูแกนด้วยนะในรายวิชาหรือว่าในทางคณิตศาสตร์เนี่ย สำคัญคือเครื่องหมายของแกนแต่ละแกนที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่เป็น x กับ y แล้วเป็น s กับ t นะครับ เป็น s กับ t ละ s ของครูเห็นไหมในที่นี้คืออะไรใส่หมวกการ กระจัดถูกปะ t เป็นเวลาเห็นไหมครับ การกระจัดคงที่ นะการกระจัดคงที่ก็ยาวไปเลยไม่มีอันนี้ไม่มีความชันครับหายังไงก็ไม่ได้ความชันนะความชันเป็นศูนย์ข้อนี้ นะครับ slope เป็นศูนย์เห็นไหมเพราะมันไม่มันไม่สามารถหาได้ นะแต่เราก็สามารถ หาตรงนี้ได้ หาอะไรได้หา v ได้ v เท่ากับ s ส่วน t อันนี้คือเพิ่มให้เออไม่ได้เพิ่มนี่เนาะ เห็นไหม s ส่วน t หาได้ก็คือพื้นที่ใต้กราฟตรงเนี้ย พื้นที่ทั้งหมดตรงเนี้ย ก็คือ ความเร็วนั่นเอง นะก็คือความเร็วนั่นเอง นะครับอันนี้คือเอาเอากราฟเข้ามาใช้เอากราฟเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะง่ายขึ้นก็โยงเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นั่นเป็นสี่ไอ้สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมก็ กว้างคูณยาวเธอก็หาความเร็วตัวนี้ได้ออกมาละนะ ต้องใส่หมวกให้มันด้วยเห็นไหมครูลืมครูลืมใส่หมวก นะครับเพราะมันคือความเร็ว อ่าทีนี้ เมื่อกี้ ตัวนี้เป็น y ถูกไหมกราฟเหมือนเมื่อกี้ตัวนี้เป็น x เปลี่ยนแล้วนะเป็น s กับ t s กับ t เพราะนั้นเราสามารถที่จะหา slope ได้เหมือนเดิมนะครับ หา slope ได้ก็หาตำแหน่งนี้เหมือนเดิม นี่ก็เป็น เอส หนึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็น เอส สอง อันนี้ก็เป็น ที หนึ่ง ณ ตำแหน่งนี้ก็ต้องเป็น ที สอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราสามารถที่จะแยกออกมาได้เป็น S ใช่ไหมนี่ตามสูตรนี้เลยเห็นไหม นะ ก็เป็น S สอง ลบ S หนึ่ง ส่วน T สอง ลบ T หนึ่ง โอเคป่ะ เราก็สามารถที่จะหา slope หรือความเร็วตัวนี้ได้นะครับพื้นที่ใต้กราฟก็ยังเป็น ความเร็วเหมือนเดิม นะครับ หรือ ถ้าใครมองสังเกตเห็นไหมว่ามันเป็นอะไร พื้นที่ใต้กราฟของเราตรงเนี้ย เป็นอะไรสามเหลี่ยมใช่ไหมก็ใช้คณิตศาสตร์เข้ามาจับ การหาพื้นที่สามเหลี่ยมเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณ สูงใช่ป่ะหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ฐานของเราก็เป็นอะไร T ใช่ไหมสูงของเราก็เป็น S นะถ้าจากกราฟนะ ทีนี้ถ้าเกิด มันไม่คงที่บ้างล่ะกราฟมันขึ้นอย่างเงี้ยจะทำยังไง ก็ เลือกจุดใดจุดหนึ่งเลย นะอันในรูปเนี้ยของครูเลือกจุดนี้ แล้วลากเส้นเลย เส้นสีแดงเนี้ย นะครับ แล้วก็หาเหมือนเดิมหา slope เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็น T หนึ่ง T สอง ตรงนี้ของครูก็จะเป็น S สอง เห็นไหมครับตรงนี้ของครูเป็น นี่เนาะ S หนึ่ง นะครับเพราะนั้น ไม่ยากนะในเรื่องการหาความเร่งนะครับยิ่งถ้าเป็นกราฟยิ่งง่ายสามารถหาความเร่งได้ง่ายมากเพราะว่าเห็นชัดเจนนะครับ พื้นที่ใต้กราฟนี้ก็คือความเร่งนั่นเอง นะเฉลี่ยเอานะไม่ต้องไปซีเรียสมากเพราะว่าเราเลือกจุดใดจุดหนึ่ง แต่ถ้าแบบถ้าเธอโตขึ้นอีกนิดนึงก็ต้องใช้วิธีการ integrate นะซอยกราฟให้เล็กเล็กใช้วิธีการ integrate เอาเพราะนั้นคือรอโตอีกหน่อยนะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ในเรื่องการหาความเร่งนะครับโดยใช้กราฟด้วยโดยมีสูตรด้วยนะเพราะนั้นการบ้านมีอยู่นะแบบฝึกหัดกี่ข้อเมื่อกี้ สองข้อครูจำได้นะครับอย่าลืมทำส่งครูด้วยนะครับ ไว้คราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงจำไว้เลยนะสี่สูตรหลักหรือหัวใจสำคัญในรายวิชาฟิสิกส์หนึ่งนะครูบอกเลยว่าเป็นหัวใจ นะครับ อ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ